สวัสดีจ้าป้านกเด้อจ้าเด้อวันนี้มาเจอกันกับป้านกอีกแล้วจ้ะ วันนี้วันที่6 ธันวาเนาะ เดือนธันวาแล้วจ้ะ มาสำรวจป่าจากนิด มา วันนี้ก็เที่ยงเวลาเที่ยงวันจ้ะแต่ว่า ไม่มีแสงพระอาทิตย์มาหลายวันแล้วจ้ะ มีแต่แบบอากาศจะมืดๆครึมๆจ้ะ เนี่ยบรรยากาศในป่าเนาะ ป้านกเพิ่งมาถึงจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีเห็ดไหมเนาะป่านี้ มาอีกป่าหนึ่งจ้ะป่าใหม่ นี่ จ้ะ เดินมาเจอ นี่นะ แต่ว่าเป็นแนวนี้จ้ะ นี่ ดูสิ โอ้โหเน่าหมดแล้วมั้งเนี่ย น่าจะเนาะเนาะ ฮั่น อุ้ยเละแล้ว นะ เนี่ยหลายดอกจ้ะแต่ว่าเป็นสภาพแบบนี้ ฮั่น ไม่น่าจะเอาได้จ้ะนะ แหมผูกฟู เป็นแบบนี้หมด นะ เละเนาะ เอาไม่ได้ โอ้เสียดาย รอยมันนานแล้วเนาะเนี่ยจ้ะ สภาพป่า รอยมันขึ้นมานานแล้ว ไม่มีใครมาเก็บมันแถวนี้ ป้านกก็ไม่ได้มาจากที วันนั้นที่มาที่เขาปิดป่าจ้ะที่ เขาล่าสัตว์เนาะก็เลยกลับป่านี่แหละ วันนี้ ลองมาดู นี่จ้ะไม่เห็น ดอก นั่น ดอกงามอยู่จ้ะ มีดอกด้วย เนาะ ไหน ลุงวันได้ดอกใหญ่
สอง
ดอกพูเบอร์เลยอันนี้ จ้ะ รอยเห็ดเหลืองอีกแล้วนี่นะมันเน่าหมด เนาะมันอ่ะ รอยเห็ดเหลืองจ้ะเต็มเลย แต่ว่ามัน กินไม่ได้แล้วเนาะ นี่นะ รอยมันเถ่าหมดแล้วจ้ะ เสียดายเนาะ
นิดหน่อยฮะ
ฮะ
นิดหน่อย
ตรงนี้มันเคยเยอะจ้ะ ปีก่อนๆ เนาะ ป้านกจำได้ ป้านกเคยมาเก็บ นี่นะ ดอกเห็ด เดี๋ยวนะ ไม่ค่อยสวยอีกต่างหาก นี่ ปีก่อนๆ นู้นน่ะเยอะๆ นี่อ้วน ปีนี้ไม่ค่อยมีเลย นี่นี่นี่ ดอกเห็ด นิดๆ หน่อยๆ มีอีกไหม นี่ ดอกนี้ นี่ ดอกเห็ด ได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวหาทั่วๆ เพราะว่าแถวนี้มันเยอะ ปีก่อนๆ ไม่มีนะ
ฮะ
มีแบบห่างๆ นี่ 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 อ้วนเห็นไหม นี่เห็ดนะ ดอกมัน นั่น นั่นอีกนั่น เก็บ คุณเก็บ นี่
โอ้ย
มีห่างๆ นั่น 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 ดอกใหญ่
ฮะ
เห็นไหม นี่ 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 Titta på min finger.
Aha, aha.
โอ้
โอ้ Oj. Vad är det här?
สองดอก น่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ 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 เจออีกแล้วค่ะ นี่ พาวเวอร์ พาวเวอร์ นี่ นี่ นี่ด้วย นี่ด้วย ยังมี ยังมี นี่นะ ดอก นั่น พาวเวอร์จ้ะ โอ้ย พอได้อยู่ นี่ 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 นะ ยังพอได้เล่น นี่ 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 น่ะ ดอกเห็ด นี่เอาดอกใหญ่ นี่ดอกใหญ่ แหม ดอกนี่เพอเวอร์คือกันจ้ะ น่ะ นั่น นี่ ดอกงาม ใหญ่พร้อม นี่ นี่ ดอกน้อย มีห่างๆ เนาะจ้ะเนาะ ป่านี่ ปีก่อนโน้นน่ะหลาย นกเคยมาเก็บ
นี่ นี่
โอ้ นี่ นี่ โอ้ย รอยมันเยอะอยู่จ้ะ แต่ว่า แล้วมันเหมือนมันคอยมันตายด้วยเหรอไม่รู้ โอ้ มีกระดูกด้วย นี่ กูมา ดูจะดู ป้านกเคยเก็บตรงเนี้ยหลายหลายปีก่อน โอ้ ไม่น่าเชื่อ ปีนี้ไม่ค่อยมี ว่าแต่เนาะ พอได้อยู่ เว้ย วันนี้ไม่ค่อยหนาวจ้ะ 8 องศา มันจะกระยุกกระยิกนี่มันก็เอาได้จ้ะ นี่ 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 ขายาวผม อยู่ใกล้กระดูกสัตว์ น่ะ นี่เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหัก น่ะ
โอ้ย
น้องเบียน น้องเล็ก นี่ นี่อีก นี่ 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 ปาก นี่ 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 ดอกหนึ่ง นี่ นั่น ขาสวย พอได้ แป๊บนึง <laughs> โอ้โห หนึ่ง จ้ะ เจอ
นี่ นี่ โอ้ นี่ นี่
นี่ด้วย
อ้าว
โอ้ย มองไม่เห็นด้วยนะ <laughs> ตาถั่ว
อุ้ย
ไม่ได้นะ นู่นอีก นู่น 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 แต่เห็นน่ะ เห็นไหม อ้วนเห็นอีก นี่ นี่ น่ะ น่ะ เห็นไหม
นี่
เออ เออ ไม่ค่อยสวยเนาะ รอยเหมือนมีสัตว์มา รอยมากินมัน
โอเค ปีนี้หมด
ปีนี้หมด จ้ะ รอยคนมาเก็บเนาะ นี่นะ รอยเขามาเก็บ <laughs> อ่ะ เหลือ เหลือแบบดอก ดอกไม่ค่อยสวย นี่อีกเนี่ย เห็นไหม น่ะ โอ้ย รอยเห็ดหนาม เห็ดไอ้เนี่ย หนังไก่นี่นะ นี่นะ นี่ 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 น่ะ ดูสิ โอ้ ได้อยู่จ้ะ ได้ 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 นั่น นั่น นู่น เพอเวอร์จ้ะ ได้ไหม นั่นน่ะ มันยังมีอยู่เด้อจ้ะเด้อ น่ะ นี่ แล้วมันแตกไหม น่ะ น่ะ อุ้ย ได้ พอได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ด้วย น่ะ เนาะ เดินข้ามอันนี้ไปเฉย นี่นะจ๊ะ นี่ก็ใช่ <laughs> ตามองไม่เห็นเนาะ น่ะ ได้อยู่ เห็ดนี่ป้านกว่ากลิ่นมันเหมือนเห็ดบ้านเรา กลิ่นเห็ดน่ะ น่ะ อร่อยอยู่จ้ะ เห็ดนี่เนาะ พอได้เล็ม เจอเห็ดหนังไก่อีกแล้วจ้ะ นี่น่ะ ได้ไหม ได้ไหม อุ้ย มันอุ้ยปุ้ยจ้ะ น่ะ ได้ไหมเนี่ย เห็ดนี่ยังพอมีอยู่เด้อจ้ะเด้อ น่ะ ไม่ค่อยสวยเนาะ ป้านกก็เก็บมาแล้ว น่ะ พอได้อยู่ มันอร่อยอยู่จ้ะเห็ดนี่ แต่ว่าโอ้ยนี่นะอันนี้ คือยังไม่ค่อยงามเนาะ นู่นอีกเลยนะเต็มเลยนะ นี่ใต้นี่นู่นอีกนี่เนาะ เดี๋ยวป้านกจะเลือกเอาก็แล้วกันเนาะ มันอันนี้แล้วเนาะมัน จะหนาวแล้วอะ มันก็เลยเป็นสภาพนี้จ้ะ นี่ นะ ได้อยู่ได้อยู่ หลายดอกหลายดอก นี่ นะ เอาไปลอกไอ้ ขูดไอ้น้ำหนามนี่ออกเนาะ มันก็แซ่บค่ะ แต่ว่าไอ้หนามนี่มันก็ร่วงง่ายๆดูจ้ะเด้อ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นอีกก่อน นี่มีอีกจ้ะ แต่ว่ามุนอุ้ยปุ้ยคือกัน ไม่ได้หรอกมั้งตรงนี้ เนาะ เนาะรอยมันเต็มเลย นั่นก็แม่นจ้ะเนี่ยนะ ดูสิ นั่น อันนี้แผ่นใหญ่ นั่น นี่ก็จะไม่ใช่จ้ะ อันนี้รอยมัน นี่น่าจะได้จ้ะ นี่ นั่น ได้คือเก่าจ้ะ เนาะ